สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนมาพ้อกับช่องติ๋มชวนกินชวนเที่ยว อีกแล้ว มื้อนี้ได้ของทอดๆกินกับตำแตงค่ะ มีตำแตงแล้วก็กุ้งทอดแซลมอนทอด แครอททอด อันนี้เป็นบรอกโคลีอ่ะทุกคน กินกับตำแตงกับข้าวสวยมื้อนี้ โอ้ยกินข้าวเหนียวหลายกับบ่ย่อยจ้ะพี่น้องจ้า มาจากแซ่บๆนำกันผู้ใดมักคลิปก็คือเก่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกินกุ้งเลย กุ้งเน้นแป้งเนาะอันนี้เป็นซอสกระเทียมเห็นบ่ ซอสแบบ ซอสกระเทียมบ้านเขาอันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่เนาะ ฮ้อน เหมาะเหมาะของทอด กินของทาง แบบนี้ แล้วซิมบรอกโคลีกัน กินเน้นซอสอันนี้กันเนาะทุกคน นี่บรอกโคลีชุบแป้งทอด อร่อย หวานแห้งกรอบ ข้าวชาพี่น้องข้าวรสโคตรหวานเลย อันนี้เป็นแซลมอนท่านไหนซิมนะ อันนี้น้ำจิ้มไก่ ตำแตงกับใส่หอมดอกมั้งพี่น้อง อู้ แซ่บอีหลีแซ่บแซ่บเขาท่าเขาท่า อยากกินตำแตงน้ำ เมนูยังดีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำแตงผักทอดนะ ข้าวร้อนหวานแห้ง ปานกินขนม จิ้มน้ำตำบักหุ่งมาเบิ่งได้บ่ ตำแตงบอกพี่ ชอบกินกับอันนี้แห้งทุกคนซอสกระเทียม อัดแน่นไปด้วยแป้ง เขาเฮ็ดขายก็ใส่แป้งหลายๆจังซี่นะพี่น้อง กินไปท้องก็ห้องไปนำ สงสัยห้องดีใจพี่น้อง ห้องทุกเขา กินของมันๆน่ะมากินผลไม้เปรี้ยวๆนำทุกคนบ่ซั่นก็แกมกับตำแตงเฮาเนี่ยมันจังแบบ มันจึงได้ เดี๋ยวมันสิกินบ่อิ่มมันสิเมาน้ำมัน ของทอดหมายถึงของทอดนะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามพี่น้องแต่ตำแตงมันต้องเหมาะกับพริกสดเท่านั้นมันจั่งสิแซ่บๆแหม พริกสดแบบเผ็ดๆพริกอันนี้เผ็ดแห้งจ้ะ ที่แรกว่าจะกินอัน คั่วก้อย แต่ว่าอู้ส่งอย่างแนวทอด แต่ว่าสมอยากแซ่บเลย แป้งอันนี้เอาผสมไข่นำพี่น้อง มันจะกรอบแบบนุ่มๆ มันสิบ่แข็งจนเกินไปเนาะใส่แป้งคุกกี้นั่นล่ะ ใส่ไข่ไปนำมันสิฟูแห้งแล้วมันก็สิแบบนุ่มๆถ้าใครอยากได้ความกรอบแบบ กรอบอีหลีอ่ะอย่าใส่ไข่ ใส่น้อยๆ สิขับไทยก็คือฮอดแต่แนวอยากแนวสิกิน คิดว่าสิเฮ็ดคลิปแบบจัดเต็ม ลบตรงลบเตอนะ ตอนนี้กำลังยอมเงินอยู่ประหยัดประหยัดอยู่เดี๋ยวนี้บ่ใส่เงินพี่น้องสิเอาไปใส่อยู่เมืองไทย สิเอาไปกิน อันนี้ก็กับข้าว เก่าแช่ฟรีซไว้เนาะพี่น้องพวกกุ้งพวกหยังก็เอามาเฮ็ดกิน ให้มันหมด ครับ กินหยังบ่เผ็ดก็กินยากเนาะพี่น้อง <laughs> คนไทย หรือข้อยนั่นเอง เดี๋ยวมันนั่งกินแต่อันนี้ซื้อบ่ได้ หางมันก็แซ่บเด้มันหอมดี มะเขือเทศต้นนี้ปลูกเองจ้ะ หนาวแล้วต้นตายแล้ว บ่ได้ตายญ้อนหนาวดอกพี่น้องจ้าตายญ้อนบ่รดน้ำ <laughs> ที่บ่รดน้ำเพราะว่า เหมือน บังคับให้มันสุกนะพี่น้อง บังคับให้มันเหี่ยวให้มันสุกเพราะว่ามันหนาวแล้วเดี๋ยวมันก็ตายคือเก่า โอ้ ตำแตงแซ่บอีหลีมื้อนี้ ข้าวเหนียวหลายก็โอ้ยย่อยยาก เวียกงานการบ่สร้างมีแต่นอนเว็น บ่ได้กินข้าวเหนียวมักหิวนอนนะ แต่ก็มักคือเก่าแหละ ปลาแซลมอน คิดว่าทอดบ่หลายเลยทอดแต่อันน้อยๆแค่เราใส่สองหน่วยนึงปาดไปปาดมาปาดมาเต็มถ้วย เป็นเว้าบ่ชัดไหมจะได้บ่ เว้าเนือซ้ายเนือขวาไปทั่วทีปทั่วแดน บ่แม่นลาวอีหลีเนาะพี่น้องลูกเขมรไปอยู่บ้านลาวซิ มันอาจจะเป็นต้นกำเนิดของกกดินอะเอาไปอยู่แต่น้อยเลย มันก็ มันบ่แม่นลาวแท้ ลาวพอกระเทิน โกนขแมโกนขแม บ่มีเม็ดเลย แซ่บองุ่นมันลองคอดี โอ้เผ็ดเด้ขี้คร้าน บนถังใหญ่มองนั่ง บ่แม่นน้ำกินได้ไหมน้องน้ำดีสบาย ยิบผิดข้างอะ ตาย มีน้ำกินด้วยนี่ เป็นเผ็ดๆ เป็นเตารีดแบบไอน้ำเนาะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าใส่น้ำกรอกน้ำหยังสาดมันย่านเตารีดมันพังเนาะเข้าไปใส่น้ำโดยเฉพาะมันก็ใส่เนาะ ตอนไปเที่ยวสเปนครั้งแรก <coughs> ได้มา เพราะว่าซื้อตั๋วแบบ premium economy บ่แม่น business เด้ คันได้ เก็บเงินไว้ไปซื้อแนวกินนั่ง business ก็คือต้องอดกินแพงแฮง เวลาลดความอ้วน กินอันนี้จิ้มกับอันนี้ มันแซ่บเหรอ เคยทำอยู่ช่วงหนึ่ง อยู่ได้บ่โดน เศร้า ไม่ได้กินปลาแดก ทุกคน เห็ดเมนูทอดอีกอย่างหนึ่งก็คือ โอ้ยขี้คร้านล้าง ตอนนั้นพันเพื่อนคั่ว อิ่มเหรอ เป็นจุกๆอันนี้กินข้าวบ่ายโมงพี่น้องท่านได้กินหยังเลย มากินแนวเผ็ดคือเป็นจัง แสบๆท้อง นมหมดน้ำ นมหมด มันบ่พลอยขึ้นไว้ยาวมันไม่พลอยก็คือมันไม่ ภาษาไทยว่าอย่าง เรียกว่าพื้น มันบ่กรอบนุ่มขึ้นจังหน่อยยาว เปลือกข้างนอกมันมีความหยาบ เนาะ อ่ะมันนี่ก็ ลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมถ้าผู้ใดมักคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องอีก3อาทิตย์อีก3อาทิตย์รอไม่นานนะพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปจะเออยู่เมืองไทยโอ้ยมันอยากไปแห้งรอบนี้เพราะว่า ไปเที่ยวบาหลีอินโดนีเซียมามั่งหนึ่งเนาะแบบว่าเขาก็ตั้งใจสิไปกินเต็มที่เพราะว่ามันเป็นเอเชีย เนาะพี่น้องแต่ว่าก็ผิดหวังกับอาหารบ้านเขาอยู่แต่ว่า เขาว่ามันถูกเนาะแต่สำหรับนี่ที่ไปนะเป็นความคิดเห็นสำหรับนี่ที่ไป มันไม่ถูกเลยทุกคนรู้สึกว่า หลายๆอย่างแพงกว่าเมืองไทยมากและว่าการเที่ยวของเรามันก็ต้องระวังโต้คักกว่าบ้านเราอีกเด้โดนแท็กซี่ที่แบบว่า แบบ เพิ่นหยังต้มตุ๋นอะแบบเอาคักแห้งน่าจะนั่งไปประมาณกิโลนึงเก็บเฮาตั้ง700-800แหมคือว่าไปครั้งแรกเฮาบ่ฮู้เนาะแล้วก็ ต้องดูแท็กซี่ให้ดีนะคะทุกคนใครที่ไปบาหลีหยังอย่าลืม Blue Bird ต้องดูแท็กซี่ให้ดีแล้วก็แท็กซี่ Blue Bird ก็เป็นสีฟ้าเป็นรูปนกเทิงๆแต่ว่า ถ้าคุณไปถึงบาหลีปั๊บคุณก็สิมี แท็กซี่สีฟ้ามีรูปคล้ายๆนกยูงเทิงแบบหลายแห่งต้อง นั่นแหละให้ search คำว่า Blue Bird ทุกคนไปแท็กซี่อันนั้นคือแท็กซี่ที่แบบ ถูกต้องนะคะทุกคนแล้วก็ถูกแฮง ก็ประมาณนี้เลยคนแต่ว่ากับข้าวบ้านเขาบ่ ค่อยถูกปากเลยแล้วแบบ คือหลายๆอย่างมันผสมกะปิเนาะมันก็บ่ได้อินกับกะปิปานนั้นกะปิอย่างเดียวที่อินก็คือ น้ำพริกกะปิ กะปิผัดใส่ผักบุ้งบางเทื่อแบบบางเทื่อก็โดนกินก็ท้องเสียก็มีแบบว่ามันอาจสิบ่ถือกับกะปิเนาะทุกคนแบบว่าเออนั่นล่ะ กะปิหลายๆอย่างตำบักพริกก็ใส่กะปิอันใดก็ใส่กะปิถ้าไผชอบกะปิก็คือว่าลงตัวนะคะทุกคนแต่ว่า นั่นล่ะ เอ้ามื้อนี้ก็โซเลส่ำนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีค่ะทุกคนมีความสุขทุกผู้ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้หนูเนาะมื้อนี้ก็ไปแล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ